โอเค
ที่ทุกแปลงอะตั้งแต่อาจารย์ออกทำงานอะบางคนนะมีพี่น้องสามคนแม่บอกเนี่ยเดี๋ยวฉันจะยกที่แปลงนี้ให้แกนะ
อาจารย์มานั่งฝั่งนี้ไหม
ยกที่แปลงนี้ให้แกนะแต่พอถึงเวลาปุ๊บพอยกให้ปุ๊บกลายเป็นว่าลูกขายต่อเพราะอยู่แล้วไม่ไม่มีความสุขแล้วอยู่ๆคุณเห็นไหมว่าที่แปลงนี้ทำไมเขาถึงได้เลือกเจ้าของเยอะมากเลยสามรายแล้วอยู่ๆคุณเห็นเห็นแค่กี่วันเอง
มันน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด มัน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 รกไหม อ่าเห็นวันเดียวแล้วก็ติดใจแล้วก็มาอยู่สามวัน
ให้ให้สองสามวัน
เห็นสองสามวันแล้ว
สามวัน
ระวันที่สามก็
พอ
ก็ซื้อตกลงซื้อ
มาดูเลยตกลงใจซื้อ
ตกลงตกลง
นี่แหละฉันบอกเลยว่าเพราะว่าเจ้าที่รักคุณ
อ๋อ
เจ้าที่รักคุณแล้วเจ้าที่เลือกคุณมันเลยทำให้คุณเห็นคลิปก่อนพอเห็นคลิปแล้วดึงดูดให้คุณมาเจอพอคุณมาเห็นแล้วคุณก็รู้สึกว้าวอ่ะ
ทุกคนมาดูเยอะแล้วแต่ว่าไม่ซื้อ
เออแต่คุณคือว้าวแล้วที่สำคัญคุณมีเงินซื้อ
ค่ะ
ร้อยทั้งร้อยบางคนว้าวมากแต่ไม่มีเงินซื้อแต่เผอิญของคุณไม่มีอุปสรรคเลยอันดับหนึ่งเขาทำให้คุณเจอเขา
อืม
ที่แปลงนี้ทำให้คุณเจอเขาทั้งที่คุณเล่นโทรศัพท์คุณก็เจอเขาแล้วคุณเห็นปุ๊บเฮ้ยทำไมจริงๆมันมีหลายร้อยพันแปลงนะคุณเขี่ยทิ้งก็ได้แต่คุณก็เลือกที่จะดูต่อ
เจ้าที่นะ ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่
สองคุณดันด้นมาหาเขาพอถึงปุ๊บพ่อใหญ่มองว้าวคือทำไมอยู่สวยและสว่างตาขนาดนี้
ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่ใช่
แล้วสามคุณสามารถซื้อได้
ใช่
อืม
ถ้าคุณผ่านสาม step อาจารย์บอกเลยเพราะเจ้าที่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เลือกคุณ แล้วเขาอยากให้มีบ้านหลังนี้อยู่ในที่ดินแปลงนี้ตั้งนานแล้ว
อ่าโซ
แต่คนเก่าเขาไม่ยอมสร้างให้
อ่าโซ
คนเก่าไม่สามารถสร้างได้เห็นไหมปลูกแต่ต้นมะม่วงปลูกก็ตาย
อ๋อ ค่ะ
คุณต้องเอามะม่วงออกตั้งกี่ต้น
โอ้ยเยอะแยะ
เอาออกเยอะสองสามรถ
ใช่ไหม
ยังไม่หมด
ใช่
ยังไม่หมดเห็นไหมว่าปลูกก็แค่
ผมต้องผมต้องออกอีก
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมทำไมถึงเป็นแบบนั้นเขามีอิทธิพลเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งถ้าจะทำการก่อสร้างต้องอลังการค่ะ
อืมใช่
ไม่เอากระจอกค่ะไม่เอาอีหลองกองแก่งบ้านน็อกดาวน์ไม่เอานะครับ
ถูกต้องเลย ใช่ถูกต้องเลย
วันแรกที่คุณเข้ามาคุณอาจบอกที่รักเราเอาเงินไปซื้อตรงนี้หมดแล้วอ่ะฉันเหลือเงินแค่สามล้านโอ้ถ้าเรามาปลูกบ้านหมดมันไม่ไหวไหมแต่เชื่อไหมว่าพอคุณเริ่มลงมือก่อสร้างมันจะเตลิด
อืม
มันจะเพิ่มมาเองแล้วเงินมาจากไหนไม่รู้
เออผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเงินมันมาเองจากที่จากที่พ่อใหญ่เทรดหุ้นสมมติปกติก็ได้เงินแค่นี้แต่พอเริ่มลงเสาบ้านตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าเอาแค่นี้พอนะแต่เชื่อไหมว่าด้วย
มาจากไหน
บานปลาย
อิทธิพลเลขหนึ่งเขาไม่ชอบของเล็กๆเขาชอบให้มันดูอลังชอบให้มันดูใหญ่ก็ก็
อืม ใช่ นี่ก็เหมือนกันนะ
คิดไหมว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดนี้
มันคิดเป็นผมนะ
คิดแบบผมคิดเหมือนกัน
ใช่คิดเหมือนเขาเลยแล้วสองมีเลขศูนย์คุณรู้ไหมว่าที่ของคุณงงมากเลยจริงๆคุณขับรถได้ได้หลายทิศทางมากเลยนะ
อืม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่อาจารย์มองเห็นคือมันมีถนนเข้าหลายมุมมากหลังสวนก็เข้าได้ข้างสวนก็เข้าได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งมันตำแหน่งเลขศูนย์คือไม่มีตัวตน
อ่าค่ะ
เข้าทางไหนก็ได้
ค่ะ
นะคะแล้วอันดับที่สามคือเลขสาม ถ้าคุณไม่ด่ากันเอง ก็คุณรักกันไง คุณถึงต้องไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านไง
อาโซ
เราเลิกกันหลายครั้งแล้ว
ทะเลาะต้องทะเลาะกันด้วยนะ
ทะเลาะกันอะไรครั้ง
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอยู่
ยู ยูรู้ไหมว่าบ้านเลขสาม ห้ามเงียบ
ทำเงียบ
เธอจะมาบอก darling ให้ you ที่รัก บอกเลยบ้านไม่ชอบ
อืม
บ้านชอบให้ you ซัดเปรี้ยง ที่รักอยู่ไหนเนี่ย I หิวข้าวแล้วนะ ไปเอาข้าวมาสิจะไปยังตลาดเนี่ย
อืม
แล้วหมาก็ต้องเห่า
อืมใช่เมา
ไม่ได้จะเห่าอะไร
เออเออ
หมา
นักหนา
ฮะใช่ใช่อยู่
ดาโตเนาะ
ลาโดเห่าเนาะ
เห่าแบบไม่มีไม่มีไม่มีเวลาเวลา
ไม่รู้จะเห่าเห่ารำคาญอ่ะ ใช่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าคุณไม่ทะเลาะกัน
ใช่
ถ้าคุณไม่เสียงดังใส่กัน หมาจะเห่า ช่างจะตีเสียงดัง
มันมัน
เดี๋ยวก็มีเสียงยิงนกปุ้งปังปุ้งปัง คือจะต้องมีบ้านชอบ
อ๋อชอบเสียงดัง
เขาชอบ ชอบเสียงดัง แล้วถ้าวันหน้า
อืม
พอบวกลบได้เลขสี่ เห็นไหมมันเหมือนเป็นรูปธงอะ
จ้ะ
ตัวบ้านของคุณอะเป็นเหมือนรูปธง เดี๋ยวอาจารย์จะต้องขอแกะแกะลึกๆอีกที แต่อาจารย์พูดเลยว่ามันเข้าได้ทั้งหมดสามด้านเลยนะบ้านหลังเนี้ย
ประตูนี่โอเคไหมอาจารย์ที่เราเปิดที่เขาเปิดไว้
สามมนเลย เนี่ยประตูนี้ถือว่าโอเค
ก็มีประตูไม่มีประตูอื่นมีแต่ประตู
ใช่ไหม ประตูเก่านะ
ใช่ใช่เพราะว่าคุณเห็นไหมว่ามันมาตรงนั้นเป็นทางสามแพร่ง
อื่น
ค่ะ
บ้านเลขสามนะคะ ทุกคนขาบ้านหลังนี้คือหนึ่งศูนย์สามบวกกันได้เลขสี่ต้นไม้สัตว์เลี้ยงบ่อน้ำสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสวนมะม่วงเป็นหมื่นๆต้นเลยนะเขาปลูกทั้งมะม่วงปลูกทั้งผลไม้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่มีให้สวนที่นี่ก็คือเขามีบ้านหลังเก่าๆอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้ด้วย มันเลยทำให้เจ้าของเดิมไปต่อไม่รอด วันนี้นะคะ เจ้าของคนใหม่เขามาซื้อแล้วอยู่ๆก็อยากปลูกบ้านหลังใหญ่ ยิ่งปลูกยิ่งใหญ่ค่ะ ใหญ่ไปเรื่อยๆมันอิทธิพลของมัน แต่พอตกด้วยตำแหน่งเลขสาม
อืม
สามหรือเจ็ดที่รัก
หนึ่งศูนย์สามค่ะ
แต่เขามีห่างนะ
ไม่มีค่ะ คุณดูข้างบน ข้างบนเขียนหนึ่งศูนย์สาม
ไหนไม่ดู
อ่ะ ส่งให้ คุณป้าดูสิ
ไม่ พี่เห็นเป็นเลขเจ็ดไม่ใช่สามนะ
ไหน ตรงไหนคะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่ะหนึ่งศูนย์อะไร
นี่เหรอคะ
ใช่ อ่ะหนึ่งศูนย์อะไรเนี่ย
อ๋อ หนึ่งศูนย์เจ็ด
เพราะว่า
ใช่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ใช่พอ
อ่ะแล้วตรงนี้ก็หนึ่งศูนย์เจ็ดเหรอ
พอพี่มองปุ๊บเนี่ย
ตรงนี้ก็หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่ะโอเค ง้นเป็น
หันึ่งศูนย์เจ็ด
ใช่เพราะว่า
เลขแปด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ตอนแรกตอนแรกพูดถึงเลขสามมันจะต้องมีเซนส์แรงกว่านี้ แต่ทำไมฉันมันไม่ไม่สัมผัสเซนส์เลขสามฉันสัมผัสเป็นเลขเจ็ด
ใช่เลขเจ็ดใช่
เจ็ด เป็นเลขแปด
ใช่
เป็นเลขแปด
ว้าว
เป็นจะอะไร
เนี่ย
อืม
number
คือ
ที่ดินโฉนด
โคตรรวย
อาสาธุโคตรรวย
ฮะ ขอด้วย
แต
อืม่
ยังไม่เห็น
รวยจากอะไรรู้ไหม
ไม่รู้มาจากไหน
รวยจากของมองไม่เห็น รวยจากผีไง ก็เลขเจ็ดไง
อาโซ
เขาฉันรู้ละว่าทำไมเจ้าของเก่าอยู่ไม่ได้
อ๋อ
คุณเกิดวันอะไร
วันอังคาร
คุณเกิดวันอะไร
วันพฤหัส
พอด้วย
ว้าว เคยเห็นหรือยัง เคยเห็นผีหรือยัง
อยากเห็นแต่ว่าไม่เคยเห็น
ไม่ไม่เคยเห็น แต่เคยเห็นครั้งหนึ่ง
คนเสียงดังอยู่ชาวบ้านเนี่ย
เคยเห็นครั้งหนึ่งป้าเคยฝัน
มีเสียงดังอยู่ข้างบนนู่นนะแต่ว่าไม่ยินอยู่แต่ว่าไม่เห็น
เคยฝันว่าบ้านเขาเป็นเป็นเรือนไทยอยู่อยู่กลางแม่น้ำตอนป้าจะออกมาอยู่นี่ ป้าฝันว่าป้าได้ว่ายน้ำกับพ่อใหญ่มีแต่ฝรั่ง ตอนจะออกมาอยู่นี่นะ
แต่ว่าเห็น เห็นแต่ที่บ้าน แฟนบอกนั่ง นั่งอยู่อยู่หลังรถเวลาเราไปไหนก็นั่งรถด้วยเพราะว่ารถหนัก
มีแต่คนเห็น ไปไปไปด้วย
ต้นต้นไม้ใหญ่ต้นนี้อยู่ในถิ่นเราไหม
อยู่ เนี่ย อยู่ที่ของเรา
แล้วแล้วหลังสวนเราไปอีกมีบ่อน้ำหรือมีอะไรไหม
มีไหมดาริงไม่มี
ไม่มี
เขามีการขุดบ่อน้ำเอาไหม
มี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 ของบ่อนู่นมี
มีมีมีเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่บ่อมีมี
มีบ่อเล็ก
มี
มี
มีมี
ๆบ่อปูนเป็นปูนทำปูน
มีบ่อ บ่อปูนมี
อ่าแสดงว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นตาน้ำใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นตาน้ำแล้วมันเคยเป็นอ่างเคยเป็นบ่อน้ำ
เป็น เป็นบ่อนะ ใช่ใช่ใช่เป็นบ่อ
มามาใส่น้ำแล้วก็ชีดอะไร
ใช่
ใช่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 ถูกต้อง
ต้นไม้อะไรเนี่ยแหละ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นตามที่เซนส์ที่อาจารย์เห็นตอนนี้นะก็คือ
ค่ะ
ฉันบอกเลยว่าผีอะเขาเลือกคุณเข้ามาอยู่
อืม
แล้วที่ดินแปลงเนี้ย
พี่เลือกอะไรเลือกเราให้ให้อยู่
อืม
ใช่
พี่
ผีชอบเรา
พี่กัดไหม
ผีผีผีไม่กลับ
ผีกัดไหม
<laughs>
<laughs> ผีกัดไหม
จะจะอธิบายยังไงดีเนาะอืม
ผีกัดไหม ผีไม่กัด
ที่สวิตรู้ไหมไอไอไปทำงานที่ล่าสุดที่ออสเตรเลีย
อืมเห็นอยู่
ครับ
แล้ว คนในบ้านน่ะเห็นจะมีผู้ชายใส่สูทเป็นผู้ชายเหมือนผู้ดีอังกฤษนั่งอยู่ตรงโต๊ะโต๊ะตัวหนึ่งตลอดเวลา
อ่า
เขาก็รู้ว่าไม่ใช่คน
ค่ะ
เจ้าของบ้านจะเห็นตลอดตลอดแต่เขาก็หาคำตอบนี้มาตลอดจนวันนั้นที่อาจารย์ไปแล้วอาจารย์นั่งคุยกับเขาก็มีผู้ชายใส่สูทเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นซึ่งตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นลูกค้า แต่เรามองปุ๊บ สัญญาณนี้มันไม่ใช่สัญญาณมนุษย์มันเป็นสัญญาณผี
ค่ะ
เราก็เลยถามกับเจ้าของร้านว่าเธอ เธอรู้ไหมว่าเจ้าที่บ้านหลังนี้เป็นผู้ดีอังกฤษนะเขาชอบใส่ชุดสูทนะแล้วเขาชอบนั่งอยู่ตรงโต๊ะนั้นเขาสะดุ้ง
อืม
อาจารย์เห็นเหรอครับ
อืม
อืมเขายัง ผมนึกผมเห็นคนเดียว มีจริงๆใช่ไหมคือตกลงใช่เขาใช่ไหมบอกผมเห็นตลอดแต่ไม่มีใครเคยเห็น
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าที่นี่เป็นผี แล้วเป็นผีผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผีผู้ชาย
ตัวดำๆไหม
แต่เรา เราเห็น
สูงสูง
เราเห็นเวลาเวลาทำพื้นครัวเนี่ย
อืมอืม
แต่เวลาทำพื้นครัวมี
มีดิน มีคนเดิน
มีมีคนเดินลอยยาวใหญ่เลย
มามันมัน
ฉัน
มันดิน
ใช่
มีคน
ฉันจะ
เนาะ
ฉันจะพูดว่า เชื่อมโยงนะเชื่อมแล้วนะ
ตีน ค่ะ
หนึ่งเขาคือพญานาคอยู่ที่บ่อน้ำสองต้นไม้ใหญ่คือสิ่งที่เขาสิงสถิตสามตำแหน่งขุมพลังของเขาคือห้องครัวคุณ
อ๋อ อ๋อ เออใช่เนาะดาริ่งเราทำครัว เนาะ
What what you say?
ลอยยาวเลย
What you say?
ผีอยู่ในห้อง ครัวเรา
What you say?
เขาเป็นงูคนไทยงูใหญ่อนาคอนดางูใหญ่ของคนไทยอ่ะเราเรียกว่าพญานาค
เออ
พญานาคคือสามารถแปลงร่าง
อยู่ก็เคยฝันเห็น
ไอ้เคยฝันอยู่
เราแกเคยฝัน
อ้าว
โอ้โนใหญ่บอล
ฝันว่า
เป็นงูใหญ่สี
งูใหญ่
แต่ว่าผมไม่กลัว
เขียว สีเขียว
มามาไก่
แกฝันเห็นสีเขียวตัวใหญ่
ตัวใหญ่บอล แล้วก็มีมีงูตัวเล็กๆแต่ว่าผม
แกฝันเห็น
คนลุก
ผมไม่กลัวผม ผมตัวเล็กๆทิ้ง
แกเคยฝัน
ฉัน
มีหลายตัว
ฉันบอกฉันบอกเลย
แต่ว่ามีเห็นตัวใหญ่นานไม่รู้มานานเท่าไหร่แล้วเป็นปีกว่า
สีสีเขียวไหมอยู่บอกสีเขียวเนาะ
ใช่
สีของเขาอ่ะเป็นสีเหมือนแมงทับ
ใช่ใช่แกบอกสีนั้นใช่
เป็นสีเอ่อมันไม่ใช่เขียวแบบนี้นะอยู่แต่เป็นเหมือนเหลือบๆอ่ะมีหลายๆเงาเงาอ่ะสะท้อนสะท้อนภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะปีกแมงทับอ่ะอืม
อาจารย์นิตาพูดให้แกฟัง
อืม
Mix mix color
<coughs> คือมัน เป็นสีเขียวแต่ว่า
mix color
สีเขียวมันทับอะ
มันผสมกันหลายสี
light shining color
โอเค
อ่า
shining green อะ shining they have อ่า
ใช่นี่
อ่า
shining
โอเค
เขาจะมีเหลือบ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 แล้วเขาตัวใหญ่เขาจ้องคุณอย่างนี้ใช่ไหม
shining green
ใช่
อืม
นั่นแหละก็ถึงบอกว่าเขาเป็นงูตัวผู้ชาย
งูตัวใหญ่
ใช่
ภาพที่อาจารย์เห็นถึงบอกว่ามันไม่ใช่เลขสามดูเอาจริงๆคือเลขเจ็ด
อืมโอเค
แล้วก็บอกเลยว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นอ่ะคือเวลาที่เขามาเขาจะอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้ว
ต้นไม้อยู่ไหนล่ะครับ
มีต้นไม้ใหญ่อยู่พุ่มใหญ่ต้นสูงๆอยู่ต้นหนึ่ง
ต้นไม้อยู่ไหนต้น ต้นสูงสูง
There's a big tree near here. It belong to your land.
อืม
And
I don't have it all.
this landlord อะ
นั่น นี่ไงดูตรงนู้น ไง
he was stay there.
อืมจะมีอยู่ต้นหนึ่งใหญ่มาก
อ่า
อืม
แต่เขามาจากบ่อ
แต่ว่าตอนไม่ใช่อยู่ในที่เราเนาะ
น้ำ ใช่แต่อยู่ในอาณาจักรอาณาจักรคือใกล้เคียงอะเนียเนีย
อยู่
ก็อยู่ไกลที่แต่ว่าไม่ใช่อยู่ที่
คือใกล้ๆกัน ใช่แต่ที่เขาขึ้นอะขึ้นจากน้ำที่อาจารย์ถามว่ามีบ่อไหม
อ๋อมี
เขามาจากตรงนั้นเมื่อก่อนมันกว้าง
ผมจะปิดได้ไหมบอก
ถ้าปิดก็จนเลย
อ๋อปิด
อ๋อบอก
เธอต้อง
จน
ไม่ได้
เปิดถึงเวลาที่คุณต้องเปิดที่
โอเค
ถ้าปิดจน
เขามา
นี่คือเป็นส่วนหนึ่ง
ผมคิดว่าอย่าง
ที่เขามา
ของการทำงาน
นั้น
สื่อสาร
อาจารย์นะคะ
บอกว่ามัน
อ๋อดีแล้วนี่
รู้ไหมว่า
วันนี้อาจารย์มาทำงาน
เอาอาจารย์มาดู
เขามาสื่อสารกับคุณเพราะว่า
บ้านคุณฝรั่ง
อืม
นะคะคุณฝรั่งก็
เขาทำให้ปากบ่อมันแคบ
คันเอง
เขาขึ้นได้
อืม
ฝันเองนะ
ลำบาก
อืม
แล้วตรงที่คุณทำห้องครัว
แล้วก็นี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานอาจารย์นะคะ
เมื่อก่อนมันเคยเป็นแหล่งที่เขาอยู่อะ
ใครมีปัญหา
อืม
เป็นแหล่งที่เขาอยู่แล้วคุณมาปลูกครัวทับคุณมาปลูกใช่ไหม
สงสัยติดต่อปรึกษาโทรเบอร์ตรงอาจารย์นะคะ
ใช่
คุณมาปลูกครัวทับเขาเหมือน
ใช่
มีรอยมีรอยเท้า
ทับตัวเขา
แล้วทำไมทำไมต้องมาที่นี่ทำไมผมต้องมาเอาเลิกที่นี่มาปลูก
เออใช่ใช่
นั่นแหละแล้ววันนี้ทำไมคุณถึงอยากให้อาจารย์มาเพราะเขา
นะ
อืม
สะกิดคุณแล้วว่า
น่าจะใช่เลย
ก็ยูมาปลูกทับไอปลูกทับบ้านไอทำให้ไอขึ้นไม่ได้ทำให้ไอลำบาก
อื ม
เขาก็พยายามให้คุณมีเรื่องหงุดหงิดใจเอ๊ะอันนั้นถูกไหมอันนี้ดีไหม
ถูกต้องถูกต้องเลยเออเออเออใช่ใช่ใช่
ฉันรู้สึกอึดอาจจะต้องหาใครสักคนมาช่วยฉันหน่อย
น้องดาลิงลอง
นี่แหละคือสัญญาณเขาส่งสัญญาณว่าเธอเธอมาทำร้ายฉันฉันไม่โกรธเธอเพราะเธอไม่รู้
ใช่ใช่ ไม่รู้ใช่
อ่าดังนั้นวันนี้กันมาก็เลยช่วยมาเตือนว่าเดี๋ยวเธอรีบจัดการบ้านแล้วเคลียร์ออกให้ฉันทีอย่ามาทำตรง
ใช่
อืมมีรอยเท้า
นี้ ถ้าถ้าเราอยู่ในอาณาจักรของเขาอยู่ในดินของเขา
ใช่แต่ว่าครับ
อืม
เวลาเวลาบ้านเสร็จ
อ่า
เราต้องรื้อเนี่ยต้องรื้อออก
ถูกต้อง
ลาเก่าต้องรื้อออก
อืมใช่
หรือออกอาจารย์กำลังจะสั่งให้รื้อบ้านเก่า
ด้วย
จะลื้ออยู่
ด้วย
ใช่
ให้รื้อบ้านเก่าออก
อันนี้ก็จะลื้อเหมือนกัน
รื้อออก
ใช่
ลื้อออกหมด
อันเนี้ยคือมันขวางลำหมดเลยมันมันตลกหมดเลยมัน
ใช่ ใช่
แล้วตรงเนี้ยมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเวลาวางแบบนี้ปุ๊บมันเหมือนโลงศพ
อ๋อค่ะ
โชคดีนะที่ไม่เข้าทางนี้นี่ยังมีการเข้าประตูอย่างนี้ถือว่ารอดนะ
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้ว่าถ้ายังจะต้องจะต้องอยู่กันอีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวอาจารย์จะปรับฮวงจุ้ยให้ว่าให้ปรับแก้ยังไงแล้วเดี๋ยวจะเจรจากับเขาว่ารู้แล้วนะเดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์อะไรแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีเรื่องที่แบบจะให้เราทำพิธีอะไรให้แต่บอกเลยว่าเขาโอเคกับคุณนะเขารักคุณนะ
โอเค โอเค อ๋อ
โดยเฉพาะคุณเขารักคุณมากคุณเหมือนเขาที่เขามาจ้องเนี่ยเพราะว่าเขารอคอยคุณอยู่
อืม
แกฝันอยู่สวิตนะ
บ้าน บ้านเก่าของเขาก็อยู่บนภูเขา
แกฝันอยู่สวิต
ฮะ
เอาบ้านเก่าอยู่ก็อยู่ภูเขาใช่ใช่
บ้านอยู่ก็อยู่บนภูเขามองลงมาก็เห็นลำธารน้ำคุณมีความเชื่อมโยงและคุณได้ออกเดินทางไปกี่ประเทศละ
ใช่
Again.
ไปเที่ยวไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวอยู่ไปนาน
อ๋อ อยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอย่างเนี้ย
อ่าแล้วก็มาไทย
อยู่สวิต อยู่สวิตไป ตอนนั้นอยู่ไปอเมริกาเนาะ
อ๋อครับ ฮะ
ไปอเมริกาออสเตรเลียเนาะอยู่ไปทำงานใช่
ผมลาไป โอ้ยไปหลายประเทศ
ไปหลายประเทศจะ